บัดนี้วันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ข้าพเจ้านายกิตเมธ ปิวรัตน์ ขอถวายเสียงสวดมนต์สาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องเทอญ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi lokadhātūhi เทวตา เยภุยเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะ นายัง ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะ มะยัมปิ เยนะ ภะคะวา เตนุปสัง กะเมยามะ อุปสังกะมิตวา ภะคะวะโตสันติเค ปัจเจ กะคาถา ภาเสยา มาติ อะถะโข ตาเทวตาเสยยถาปิ นามะ ภะละวาปุริโส สัมมิชิตังวา พาหัง ปะภาเรย ปะสาเลยะ ปะสาริตังวา พาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุอันต ราหิตา ภะคะวะโตปุระโต ปาตุระหังสุ อะถะโขตาเทวตา ภะคะวันตัง อภิวาเทว เทตวา เอกมันตัง อัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภะคะวะโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโย ปวะนัสสมิง เทวกายา สมาคตาอะคะตัมหิ อะคะตัมหะหะอิมัง ธัมมสมยัง ทักขิตาเยวะอปรา ชิตสังคันติ อะถะโข อปราเทวตาภะคะวันโตสัน ติเกอิมังคาถัง อภาธิอภาสิ ตัตตะ ภิกขโว สมาทะหังสุ จิตตัง อันตโน อุชุกะ มะกัง สุ สารถี วะเนตา นิคะเหตวาอินทริยานิรักขัน ติ ปันทิตาติ อะตะโข อปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปรีคัง อินทขีลัง โอหัจจะมะเนชาเต จารันติสุทธาวิมรา จักขุมตา สุทันตาสุสูนาคาติ อะถะโข อปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถัง อภาสิเยเกจิ พุทธังสรณังคตา เสนะเต คมิสันติ อปายภูมิง ปหายะ มานุสังเทหัง เทวกายัง ปริ ปูเรสันตีติ อาถะโขภควาภิกขุอมันเตสิ เยภุเยนะภิกขโว ภิกขเว ทัสสะทัสสสุ โลกธาตุสุเทวตา สันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเว อะเหสุง อตีตมัฏฐานังอรหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตัง เอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอะเหสุงเสยยถาปิไมหัง เอตาระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตปะระมาเยวะเทวตา สันนิปติตาภวิสันติ เสยยถาปิไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามานิ กิตยิสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามานิ เทสิสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามานิ ตังสุนาถะ สาธุกัง นะมสิกโรธะ ภาสิสามิติ เอวัม ภันเตติโขเต ภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกมนุ กัสสามิ ยัตถภุมมา ตทัสสิตาเยสิตา คิริคัพพะรัง ปหิตตา สมาหิตาตุถู สีหาวะ สัลลีนา โลมะหังสาภิ สัมพุโน โอทาตมะนะสาสุทธา วิป สันนะ มนาวิรา ภิญโญ ปัญจสเตนัตวา วะเนกาปิลวัฏ ทเวตโต อามันตยิ สัทธาเสวกา สาสเนระเตเทวกายาอภิกันตา เตวิชาณถะ ภิกขโวเตจะ อาตปรมกุงสุตวา พุทธศาสนัง เตสัม ปาตุระหุ นายัง อมนุสสานะทัสสนัง อเปเก สตมัทธขุง สหัสสัง อัฏฐสัตตริงสตัง เอเต เอเกสหัสสานัง อมนุสสานะ มัทธสุง อเปเกนันต มัทธขุง ทิสาสัพพาภูตา อะหุง ตัญจะสัพพัง อภิญญายะวะวะขิตวานะ จักขุมาตโต อามันตยิ สัทธา สาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเต วิชาณถะภิกขโวเยโวหัง กิตยิสามิ คิราหิอนุปุปโส สัตตสัต สัตต สหัสสาวะยักขาภุมมา กาปิลวัฏฐาวา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสา เหวะ เหมวตายักขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังยักขา นานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง คุมพิโรราชาคาหิโกเวปุลลัสสะนิเวสนังพิญโยนังสตะสหัสสังยักขานัง ปยิลุปาสติกุมพิโรราชคาหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปริมันจะ ทิสังราชา ทาตรัตโถปัสสาสติคันทัพพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทมานามหพรายทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะติสังราชาวิรุโห ตัปปสาสติกุมพันธานัง อาธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทมานามหพรายทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะติสังราชาวิรูปักโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทมานามหพรายทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะติสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานัง อาธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินท มานามหภรายทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทตรัตโถทักขิเนนะวิรุหโกปัจฉิเมยะ มะปัจฉิเมนะ วิรูปโข กุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเต มหาราชาสมันตาจตุจตุโรทิสัง ทัทัลลมานาอัทักสุ วะเนกาปิลวัฏเว เตสังมายาวิโร ทาสาอาคู วัญจนิกาสทากามาสทามายา กุเตนทุเวเตนทุวิตูจวิตุ โตสหะ จันทโนกามเสโถจะกินทุทันทุนิทันทุ จะปนาโทอปมัญโยจะ เทวสูโตจะ มาตะมาตะริ จิตตเสโนจะคันธัพโพ นะโรราชา ชโนสโพอาคู ปัญจสิโข เจวะติมพโร สุริยะ วัช ชสาเอเตจันเย จาราชาโน คันธัพพาสหราช ราชุ พิโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอัฏฐาคู นาภาษานาคาเวสาลา สหตับ ชกา กัมพลัสสตา ตราอาคูปายาคา สหยาติภิ ยามุนาทตรัฏฐาชะอาคูนาคายสัสสิโนอเว เอราวโน มหานาโค โสปาคาสมิติงวนัง เยนาระ เย นาคราเช สหสา หรันติทิพา ทิชาปักขิ วิสุทธจักขู เวหาสยาเต มนะมัชฌะปัตตา จิตราสุปันนาอิติ เตชะนามะ เตชะนามัง อภยันตทา นาคราชา นะมาสี สุปันนะโต เขมะมะกาสิ พุทโธ สันหาหิ วาจาหิอุปัฏฐะ อุปัตอุปัทวหะยันตา นาคาสุปันนา สระ นะ มะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทธังอสุรา สิตาภาตโร วาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชา มหาพิสมาอสุรา ทาเน ทานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะ ปหาราโท นะมุจี สหสตัญจะ ภริปุตตานังสัพเพ เวโรจะ นามกา สันไนหิตวา ภริงเสนัง ลาหุภัทรปามะปาคมุง สมโยธานิ ภัททันเต ภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐพีจะทาเตโชวายโย ตะทาคมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะ ยะสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวา สหลีจะ อสห มา จะทุเวยะมา จันทสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรคิตาสุ สุริยันสุริยัสสูปนิสาเทวาสุริยามาคูปุรคิตานักขัตตานิ ปุรคิตวาอาคู มันทพละ ลาหกา วสุนังวาสโว เสโถสโกปาคะ ปุรินทโททัสเตทัสสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโต ชุติมันโตวันนะมันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิขาลิวะ อริทกา จะโรชาจะอุมมา ปุพพนิพานิสิโน วรุณา สหธรรมาจะ อตุ ตาจะอ เนชสกา สุเลยะรุจิราอาคูอาคู วาสะ วะเนสิ ทะเสเตทัสทากายาสัพเพ นานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มานุสามหา มานุตุ มานุสุตตมา ขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูนะโมปทูสิกา อัฏฐาคูหรโยเทวาเยจะโรหิต ตวาสิโน ปารัคคามหาปารัคคาอาคู เทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังสุกาการุมา อรุณาอาคู เวคะนะสาสห โอทาตะคยหา ปาโมกขาอาคูเทวา วิจักขณา สทามัตตาหารักชา มิสากา จะยสัสสิโน ทะนะยังอา อาคา ปะชุนโนโย ทิสา อภิวัสสติ ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามา กัตถกาจะยสัสสิโน ลัมพิตกา ลามเศรษฐา โชตินามาจะ อาสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมมิตวาทะเสเตทัสทากายาสัพเพ นานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สักเถเตเทวาเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันตวะเยนะอาคันฉุงเยจันเย สะทิสา สหปวุฑฒชาติ มักขีลัง โอฆะติณมะนาสวัง ทักเขโมคะตรังนาคัง จันทวัง อสิตาติตังสุพรัมมา ปรมัตโตจะปุตตาอิทิมันโตสหสนังกุมมาโร ติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสพรัมมาโลกานัง มหาพรหม มาภิติ ทติ อุปปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยะสสิโสทะเสเสถะ อิสราอาคู ปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจะ มัชฌโตอาคาหาริโต อริวาริโตเตจะสัพเพ อภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกสมา มาระเสนาอภิกามิปัสสะ กันนหัสสะ มันทิยัง เอถะคายหัตถะ พันธถะ ราเคนะพันธมัทธุโว สมันตา ปริวาเรถะมาโว มุญจิตถะโกจินัง อิติ ตัทธะมหาเสโน กันนะ กันหะเสนัง อเปสยิ ปานินา ตระมา หัจจะ สรังกตวานะ เพระวังยาถะ ปาวุสโกเมโก ธนยันโต สวิชุโกตถาโส ปัญจุทาวติสัง กุโท อสยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัคคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิ สัตตาสาวเกสาสเนระเต มาระเสนาภิกันตาเต วิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปรมะกุงสุตวา พุทธัสสะสาสนัง วีตราเคหิปักกามุงเนสัง โลมัมปิ อัญชยุงสัพเพ วิชิตะสังคามา พยาติตายะ สัสสิโน โมทันติ สหภูเตหิ สาวเกเต ชะเนสุตาติ